สวัสดีครับ ผมนายสุวิทย์เกียรติวงศ์พลสิทธิ์ครับชื่อเล่นชื่อกิน เอ เค เอ ซูก้าย่างกระหม่อมครับผม วันนี้ผมจะมา talk show เกี่ยวกับ เรื่องของความรักครับทุกคนรู้จักกฎสามสิบเซนติเมตรใช่ไหมครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่เชื่อว่าทุกความสัมพันธ์จะมีระยะที่เหมาะสมของมันเสมอ เพื่อน เพื่อนสนิทแฟนคนรัก หรือว่าครอบครัวนะครับคำจำกัดความจะแปรผันไปตามระยะที่เป็นตัวเลขนะครับที่สามารถวัดได้ระหว่างคนสองคนนะครับใกล้มากก็ยิ่งสนิทมากใกล้น้อยก็สนิทน้อยหน่อยครับ แล้วก็ที่จริงแล้วเนี่ยเรื่องของรักเราเคยขีดเส้นกันนะครับว่าเพื่อนกัน มันใกล้กันได้มากแค่ไหน ซึ่งมันก็มีหลายครั้งนะครับที่ใครบางคนคนในข้ามเส้นความปลอดภัยนี้มานะครับ ข้ามผ่านกฎของเราที่ความรักในสู่ของเรานะครับทั้งที่เราก็เป็นคนอนุญาตให้เขาเข้ามาด้วยซ้ำนะครับความรักก็ทำแบบนี้นะครับหลายครั้งก็ทำให้เกิดความไม่ชัดเจนในทางเกิดขึ้น มี blur zone นะครับเป็นคนที่ไม่สามารถจับความได้นะครับ ว่าระหว่างเราสองคนเนี่ยมันคืออะไร แต่ธรรมชาติของการตกหลุมรักนะครับของใครสักคนเนี่ยมันก็จะเริ่มมาจากการใกล้ชิดเนี่ยนะครับหัวใจได้ค่อยๆเต้นแรงชีพจรที่เปลี่ยนไป มันจำที่กำลังขยายขึ้น สารที่ประสานจะไม่เคยเปลี่ยนไป นี่คือสัญญาณของการตกหลุมรักนะครับ ถ้าชอบใครอยู่นะครับก็อย่าลืมไปบอกรักกับเขานะครับ ถ้าวันหนึ่งเราบังเอิญตกหลุมรัก ใครสักคนหนึ่งนะครับในวันที่วันเวลาและไม่ถูกต้องทุกคนจะทำไงกันครับ จะบอกเขาหรือว่าจะเก็บเอาไว้ ผมเรียกทฤษฎีนี้ว่าการตกว่าพระจันทร์นะครับในตอนกลางวัน เปรียบเสมือนพระจันทร์อยู่ตรงนั้นไม่ว่าจะมองมุมไหนแต่พอหลับตาเมื่อสายแล้วก็หายไปเหมือนไม่เคยไม่มีใครที่อยู่ตรงนี้ ในครั้งนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับ เราไม่ได้เจอคนที่ใช่แต่ว่าจากการที่ไม่ต้องถูกเวลาหรือถูกต้องนะครับรู้เขาไม่มีแฟนแล้ว แต่เขาไม่ค่อยสนิทใจจนเราไม่กล้าบอก หรือหนักกว่านั้นก็คือเรามีแฟนแล้วนะครับ ทำไมครับทีนี้ คงมีปัญหาหลายครั้งในโลกที่ทำให้มีคำตอบที่ชัดเจนว่าอะไรถูกหรือไม่ถูก และยิ่งเป็นเรื่องความรักนะครับยิ่งย้ำนะครับว่า เป็นสิ่งที่ ไม่มีลอจิกที่สุดในโลกครับ เพราะว่าเราไม่สามารถทำตามใจได้เสมอ ว่าเราควรหรือไม่ควรมากกว่าพระจันทร์ในตอนกลางวันนะครับ ไม่สามารถสว่างสู้พระอาทิตย์ได้แน่นอนนะครับเราอาจจะมาแค่รอ รอให้เขาคนนั้น กลับมาเป็นพระอาทิตย์ของเราเสมอในสักวันหนึ่งครับตอนนี้กำลังคิดถึงใครสักคนใช่ไหมครับ ใครคนนั้นเคยเป็นบทกวีที่คุณชอบอ่านกาแฟยามเช้าเขาคนนั้นที่เป็นเหตุผลที่ทำให้เรามีชีวิตหรือเป็นคนที่ดีขึ้นทุกวันไม่ว่าในเรื่องเหตุผลอะไรนะครับก็ตามที่ทำให้เราสองคนไม่อยู่ด้วยกันแล้วนะครับแต่เป็นความไม่เข้าใจ หรือการที่ หันเปลี่ยนจากใครสักคนหนึ่งที่ไม่ได้แน่นพอเข็มนาฬิกาที่ออกไปเดินเดินไปสักหน่อย จนทำให้ต้องทิ้งใครสักคนก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นยังไงผมเชื่อเสมอว่าชื่อเขาก็จะยืนอยู่ในทุกคำอธิษฐาน ในยามค่ำคืนนะครับที่มีเพียงดาวที่เราที่อยู่ฝากดวงดาวที่ล่วงเลยผ่านความคิดถึงลึกสู่หัวใจ ขอให้ค่ำคืนนี้ ฝากความคิดถึงนั้นไปถึงใครสักคนนะครับ มีคนเคยบอกผมว่า ความไม่มั่นใจของมนุษย์ก็คงเป็นเหมือนความกลัวที่จะลงสีหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ หรือว่าใบสีขาวสะอาด กลัวที่จะผสมสี กลัวผ้าใบเปื้อน ก็ทำให้ว่าออกมาจะดูไม่สวย เพราะความคิดของคนอื่นที่มีต่อเรา ผมเชื่อนะครับว่าทุกคนก็คงจะมีความรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันครับ เหมือนการทำงานนี้ที่ผมทำด้วยความกลัว และความตื่นเต้นนะครับ เพราะความไม่มั่นใจ ต่อการทำผมกลัวที่จะตายก่อนที่จะทำมันจริงๆครับ ผมจะเริ่มมือขวานี่นะครับ ที่สั่น ตีเส้นที่ไม่ได้ตรงสูงเท่าไหร่ สีถูกผสมกันเองด้วยความคิดในส่วนที่ถูกลืมไปในวัยเยาว์ จิตใจที่เป็นอิสระในการที่ทำสิ่งต่างๆลองทำดูก่อนนะครับ ลองลำบาก เพราะใดๆในโลกมีความสวยในความของตัวเองเสมอครับ และนี่คือการนำเสนอของผมนะครับ ที่ส่งอาจารย์และผมขอฝากเป็นประโยชน์นะครับเพื่อให้ทุกคนคิดไว้ ความคิดถึงเป็นของดวงดาว มองเห็นแต่ครั้งคราวแต่ไม่เคยหายไปครับขอบคุณครับ
ก่อนนอนหลับ ฝัน